นั่งลง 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 นั่งลงก่อน เดี๋ยวจะให้กิน อืม เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอากัดกัน เฮ้ย นั่งลงก่อนดิ เอา นั่งลงโชคดีนั่งลง นั่งลง นั่งลง อืม ไปเร็ว นั่งลง อืม นั่งลงก่อน นั่งลง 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 ไม่ลงไม่ต้องกิน โชคดีนั่งลง นั่งลง ไม่นั่งไม่ต้องกินนะ นั่งลงเร็ว ไม่ต้องกินก็ได้อะนั่งลงก่อน นั่งลง
ไอ้นั่นไม่นั่งละนอนเลย
ไม่สนใจแล้วไง ไม่สนใจแล้วกูไม่กินก็ได้ โอ้ยมันกัด